สวัสดีค่ะ Quick Review วันนี้เราจะมานำเสนอ Elgato Wall Mount Multi Mount Accessory นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกัน อุปกรณ์ด้านในก็จะประกอบไปด้วย Wall Mount Quick Start Guide นะคะ ตัวนี้ก็จะบอกว่าเจ้าตัว Wall Mount ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะเป็น Wall Mount เจ้าตัว Wall Mount ตัวนี้นะคะ จะเป็นขาจับแบบถาวรนะคะ สามารถยึดติดกับผนังกำแพง หรือในพื้นที่ที่เรามีจำกัด เราสามารถยึดติดกับตัวผนังได้เลย เจ้าตัว Wall Mount ตัวนี้สามารถปรับพับได้นะคะ มันจะมีบอลจอยอยู่ด้านนี้ สามารถปรับได้ทั้งบน และสามารถปรับพับหมุนได้ทั้งล่างนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นๆ ว่าเราสามารถนำตัวบอลจอยเข้าไปแล้วจะให้มันอยู่ในมุมไหน และก็เจ้าตัว Wall Mount ตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเขายังสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ Multi Mount ต่างๆของ Elgato ได้ด้วยนะคะ ตัว Wall Mount ตัวนี้นะคะ ด้านล่างก็คือด้านฐานตัวนี้นะคะ เราจะนำไปยึดติดถาวรกับผนังหรือกำแพง โดยด้านใต้ของเขาเนี่ยจะมีรูขนาด หก มิลให้นำไปยึดกับสกรูเพื่อจะไปติดกับผนังได้เลย รูก็จะเท่ากับประมาณเซนหนึ่งส่วนสี่ ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบบอลจอยนะคะ จะมีสกรูหนึ่งส่วนสี่มาให้สามารถติดกับอุปกรณ์กล้อง กล้อง Action Cam ไฟ ไฟ แอล อี ดี สามารถยึดติดได้ทั้งหมดที่เป็นอุปกรณ์หนึ่งส่วนสี่สามารถยึดติดกับ Flex Arm หรือว่าเป็น phone grip นะคะ หากลูกค้าไม่มีกล้องจะใช้เป็นโทรศัพท์ก็สามารถซื้อ phone grip มาแล้วก็สามารถต่อที่หัวสกรูหนึ่งส่วนสี่นี้ได้เลยนะคะ โดยความยาวของเจ้า Wall Mount ตัวนี้จะอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง เซนติเมตร ด้านฐานจะอยู่ที่ ห้าจุดสาม เซนติเมตร ด้านหน้าจะมาในรูปแบบของ ball joint ซึ่งเอาไปติดกับอุปกรณ์ที่เป็นกล้องอุปกรณ์ใช้งานได้เลย โดยเจ้าตัว Wall Mount ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักของอุปกรณ์ที่เราเอามาติดตั้งได้สูงถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ถือว่ารับน้ำหนักได้เยอะมากๆ และเราสามารถนำไปต่อเพิ่มอุปกรณ์ตัวอื่น เพื่อให้รับน้ำหนักได้เพิ่มอีก อุปกรณ์อื่นๆ ถ้านำมาต่อตัวนี้ก็จะช่วยให้มันสามารถยืดได้ยาวกว่านี้หรือสูงกว่านี้นะคะ ก็ถือว่าครอบคลุมมากๆ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ สั่งซื้ออุปกรณ์ Wall Mount นี้ได้นะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ